สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ไปแล้ว สวัสดีครับอู้คนนี้ประจำเลย สวัสดีฮะ วันนี้เข้ามาทักทาย ทุกคนอาจจะดึกหน่อยเพราะว่ายังทำงานอยู่เลยครับผม เฮ้ แต่เราจะแวะมาไลฟ์สดประมาณ 20 นาที Hi Hello ไงดีนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมพยายามอยู่ พยายามจะนอน Jazz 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 เอาถูกป่าวะ <laughs> Jazz right โอเคเออสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไป ทุกคน Jazz ไม่ J A J E โอ้ ยากแฮะ <laughs> อ่านไม่ถูกเลย โอเค คำนี้ไม่ชิน เดี๋ยวนะ อ๋อ มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ใช่ไหมอ้าว เอฟเฟกต์ไปไหนแล้วอ่ะ ซีรีส์เนอะทุกคนสามารถพิมพ์อะไรมาก็ได้นะฮะ <laughs> บอกไว้ก่อน อ๋อ นี่ไงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่ทุกคนมาเล่นนี่กัน Angel or Devil Never have I ever เห็นมันขึ้นมาก็เลยอยากเล่น อันนี้อันต้องกดก่อนปะเอ้ย อันนี้ไม่น่าจะนะ <laughs> โหดเลยได้ไหม ตื้อตื้อตื้อโอ้โหเงียบเหงาเว้ยงั้นเราไปเล่นอันอื่นดีกว่า สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี ตอน 5 ทุ่ม 15นะครับ กรีดวายตาย <laughs> สวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอนานเลย เอ๊ะเป็นไงบ้างฮะ นานๆมาไลฟ์ นานมาก นานเกินไป โอเค ทุกคนไม่งั้นทุกคนจะเห็นผมนอนอยู่เฉยๆอะ อ่าขอบคุณนะฮะ กลับบ้านดีๆครับผม ทุกคนจะไม่ได้ดูอะไรเลยนะ ถ้าทุกคนไม่ <laughs> ทุกคนไม่พิมพ์อะไร ทุกคนจะเห็นผม นอนอยู่อย่างเงี้ย อีกประมาณ อ่ะสัก 5 ทุ่มครึ่งผมไป เรามีเวลาอีกประมาณ15 นาที ปะวะ เออประมาณนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนคุยหน่อยได้ไหมคะ งั้นทุกคนชวนผมคุยหน่อยเถอะ ผมไหวละ <laughs> ผมไหวเลยล่ะ ทำอะไรเหรอคะกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ ตอนนี้เอาไลฟ์มันก็คำเดียวกันอยู่แล้วปะ กำลังไลฟ์อยู่ครับ กำลังเชิญชวนทุกคนมาพูดคุยกันยาม 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มจะครึ่ง นะฮะ นะฮะนะฮะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้โห มาถึงก็ร้องเพลงให้ฟังเลยเหรอ แอบเขินนะ ร้องเพลงอะไรดีคะ อยากให้ผมร้องเพลงอะไรดี อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดหัวใจให้นะฮะ เอาที่เออชอบเลยแหม อ่ะแหม เหมือนนัดกัน อะไรดีอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะ แต่เมื่อวานก็เพิ่งร้องไปอ่ะ วันนี้ร้องอะไรดีอ่ะ ร้องอะไรดีวะทุกคน กำลังนึกอยู่ ที่ร้องง่ายๆอ่ะเพลงเหมือนเคยแล้วกัน ขึ้นไงวะ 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 <laughs> ลืมว่ะ จะร้องเองก็ลืมเองว่ะ งงแป๊บ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ อ๋อนึกออกละ ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลาจะพ้นไป นานสักเท่าไร เอ้ย รักแท้หรือแค่เหงา โอ้โห สดใสได้อย่างเหลือเชื่อ เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดี และดีทุกๆเมื่อ แม้เวลาจะพ้นไป ก็เธอมองฉันเป็นตัวจริง มีแต่เพลงตัวปลอมลองได้ไหมครับ <laughs> จะยอมทำตามตัวเองทั้งที่ใจ เอ๊ะ ไม่ก็อยากเป็นตัวฉันเองไง ถึงโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง ได้แค่นี้แหละ <laughs> เอ๊ะ ขำๆนะ ขำๆนะ น่ารักมากเลยค่ะ โอ้โห คนนี้เดี๋ยวหลังไมค์คุยกันนะฮะ คนนี้ <laughs> Thank you so much. อยากให้ทำอะไรอีกหรือเปล่า หรืออยากชวนคุยเรื่องอะไรอีกไหมครับ งั้นลองกด Yeah, and it mean handsome, right? <laughs> That's right. น่ารักเกินไปโอ้โห เป็น โอ้โห สมจริงสุดๆ เป็นส้มดีกว่า เป็นคาวบอยปะ เฮ้ย แมงกะพรุนน่ารัก ไปเลย เงียบไปเลย ทุกคนชวนคุณได้นะ ไปเรื่อยละไปเรื่อยเอ้ยใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นเป็นหนุ่มแว่นดีกว่า เทมาเลยครับมีหนุ่ม <laughs> ว่างแหละเหงาแล้วเราอะ You have new series พี่ Oh yeah, of course we have a <laughs> I have a new series right now, but not on air yet. Yeah, on air around May. Yeah. Air Moment the series. คนบ้าอะไรใส่แว่นก็เหรอ Yeah. เอ้ยถ้าดูแบบผ่านๆเนี่ยแว่นเหมือนแว่นจริงอยู่นะ คนบ้าอะไรใส่แว่นก็หล่อ เอ้ยอยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรครับ อ๋อ thank you so much. Thank you. If we have a news, yeah, about a series, I tell you, okay? <laughs> Thank you. Hello. เราอาจจะต้องดูเวลานิดนึงนะคุณคน เพราะเราทำแต้ม เพราะว่า <laughs> ถามว่าเราดูเวลาเพราะอะไร เพราะเราจะไปทำงานต่อ ผมต้องขออนุญาตจริงๆ อ่า Really? Oh, it is a long time, I think, right? อยากกินของอร่อยค่ะ แล้วพี่เอิร์ธอร่อยไหมคะต้องลองกินดูแล้วกันครับ อ่า Hello. อืม โอเค โอเค How to say <laughs> tour tourist, no.
โตเลส Sorry, I search after sorry, I cap ไว้แป๊บหนึ่งขออนุญาตแคปนะครับ เออหาวหาวใส่เลย <laughs> Thank you for live นะฮะ อาจจะมาดึกไปแหละทุกคนเอาจริง แต่คิดว่าเอ้ยวันนี้อยากจะไลฟ์ให้มันได้อะก็เลยแบบมาไลฟ์แหละ ไม่งั้นนะ ตุยพอดี ไม่ได้ทำสักที จะ28แล้วเนี่ย ทุกคนผมจะแก่แล้ว You know it's Friday have is my birthday. Yeah, I'm 20 I'm gonna 28 right now. Yep. เอออยากกินอะไรคะคนเนี้ย อุ๊ย กดไลค์ครบ 1,000 แล้ว thank you ขอบคุณนะครับ ทุกคน ทุกคนขยันกดกันมากเลย Yeah. Fan meet in Philippines. เจอคนรู้จักมา 3-4 คนละ งงเวอร์ <laughs> อันยอง อันยองครับ อู้ ออเรนี่ thank you so much. โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ผมกำลังจะบอกว่าผมจะไปแล้วอีก 4 นาที <laughs> ผมขอทำเวลาหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไม่ใช่อะไร เออจ้า <laughs> ไม่ได้ฮะ ผมต้องทำงานอะ ผมขอโทษทีเนาะ จริง งานยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ เจอกันใหม่ที่แปลว่า เร็วๆ ก็จะเร็วขึ้นแหละ <laughs> พักผ่อนไวๆนะคะ แหมจ้า เงียบ Okay, I think bye from now. Yeah, okay. Yeah, thank you so much for watching today. ได้เห็นนั้น <laughs> ฝันดีแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะได้เห็นหลายๆ หลายๆ คืนเลยล่ะ เราก็ต้องยิงแบบนี้ป่ะ Welcome พี่ โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อีก 1 นาทีสุดท้ายละผมไปแล้วนะ อย่าหายไปนานนะคะ ได้ค่ะ จะพยายามค่ะ I want to know that your English is so good. No, no, no. I know. You know, I'm done practice about English. Yeah, it's so long time. <laughs> It's not good at all. <laughs> So sad อะไม่ได้มีเวลาฝึกเลยอะ <laughs> Thank you. Thank you so much. Okay, I have to go now. โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ ไว้เจอกันข้างหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย Good night. ไปแล้ว